ตอนนี้ใครๆก็พูดถึงพลังของ AI กันทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เคยหยุดคิดกันไหมครับว่า เบื้องหลังความสามารถที่ดูน่าทึ่งของมันเนี่ย จริงๆ แล้วมีข้อจำกัดความเสี่ยง หรือคำถามยากๆ ด้านจริยธรรมอะไรซ่อนอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกสุดเลย คือเราต้องเข้าใจก่อนว่า AI ที่เราใช้ใช้กันทุกวันนี้เนี่ย ธรรมชาติของมันเป็นยังไงกันแน่ เพราะนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของข้อจำกัดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยในโทรศัพท์ หรือแชทบอทที่เราคุยเล่นด้วย AI ทั้งหมดที่เราเจอกันทุกวันนี้ ล้วนเป็นสิ่งที่เรียกว่า AI แบบแคบนะครับ พูดง่ายๆก็คือ มันถูกสร้างมาให้เก่งแบบสุดๆ ไปเลยแค่เรื่องเดียวเท่านั้น ไม่ได้มีความคิดที่ซับซ้อนรอบด้านเหมือนกับคนเรา แต่มันก็มีปัญหาที่หลายคนน่าจะเคยเจอกันมาบ้าง คือตอนที่จู่ๆ AI ที่เรากำลังคุยด้วยเนี่ย มันดันแต่งเรื่องหรือให้ข้อมูลมั่วๆ ขึ้นมาเองซะงั้น แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ในวงการเขาเรียกอาการนี้ว่า hallucinations ครับ มันคือการที่ AI สร้างคำตอบที่ดู โอ้โห น่าเชื่อถือมากๆ แต่จริงๆ แล้วเนื้อหาข้างในเนี่ยผิดเพี้ยนจากความจริงไปหมดเลย นี่เป็นเพราะว่าตัวมันทำงานโดยอิงจากความน่าจะเป็น มันก็เลยสามารถโกหกออกมาได้อย่างมั่นใจเต็มร้อย สิ่งนี้ย้ำเตือนเราเสมอครับว่า การตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่งยังเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายอย่างคำแนะนำด้านสุขภาพนี่ยิ่งต้องระวังเลยครับ แล้วคำถามคือ ความผิดพลาดแบบเนี้ยมันมาจากไหนกันแน่ หนึ่งในต้นตอที่ใหญ่ที่สุดก็คือข้อมูลที่เราใช้ป้อนให้ AI เรียนรู้นั่นเองครับ หัวใจของเรื่องนี้มันตรงไปตรงมามากเลยครับ ถ้าข้อมูลที่เราใช้สอน AI มันมีอคติแฝงอยู่ตั้งแต่แรก ผลลัพธ์ที่ได้ออกมา มันก็จะสะท้อนอคตินั้นเป๊ะๆเลย และที่น่ากังวลกว่านั้นก็คือ พอ AI ถูกนำไปใช้ในสเกลที่ใหญ่ขึ้น อคติเล็กๆ นี่แหละครับ จะถูกขยายผลให้มันรุนแรงขึ้นตามไปด้วย มีเคสตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากๆ เลยครับ คือเครื่องมือคัดกรองใบสมัครงานด้วย AI ตัวหนึ่ง กลับเลือกผู้สมัครที่เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่ว่า AI มันมีเจตนาร้ายนะครับ แต่เป็นเพราะว่ามันเรียนรู้มาจากข้อมูลในอดีต ที่ตำแหน่งงานส่วนใหญ่ถูกครอบครองโดยผู้ชายนั่นเอง และมันมีเรื่องที่น่าทึ่งกว่านั้นอีกนะครับ คือบางทีเนี่ย AI มันก็ไม่ได้เข้าใจสิ่งต่างๆ เหมือนที่เราเข้าใจเลย มันอาจจะไปเรียนรู้จากความเชื่อมโยงแปลกๆ ก็ได้ อย่างเคสที่เขาพยายามสอน AI ให้แยกแยะหมาป่า แต่กลับไปเรียนรู้ที่จะมองหาหิมะในภาพแทน เพราะข้อมูลรูปหมาป่าส่วนใหญ่ดันมีหิมะเป็นฉากหลัง ผลก็คือพอเจอน้องหมาธรรมดาธรรมดาอยู่กลางหิมะ มันก็ทายว่าเป็นหมาป่าซะอย่างนั้นเลยครับ ปัญหาเรื่องอคติในข้อมูลก็ว่ายากแล้วนะครับ แต่นั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ยังมีปริศนาที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ข้างในตัว AI ที่แม้แต่คนสร้างเองก็ยังหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้เลยครับ ปัญหานี้เรียกว่า ปัญหากล่องดำครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับ เราใส่คำถามเข้าไป แล้วก็ได้คำตอบออกมา แต่เรากลับไม่รู้เลยว่าข้างในนั้นน่ะ AI มันคิด หรือตัดสินใจยังไง กระบวนการมันซับซ้อนเกินกว่าที่มนุษย์จะอธิบายได้ทั้งหมด เรื่องนี้กลายเป็นปัญหาใหญ่ในโลกความเป็นจริงทันทีเลยครับ ลองดูตัวอย่างในอเมริกา ที่กฎหมายบังคับให้สถาบันการเงินต้องให้เหตุผลที่ชัดเจนได้ ถ้าจะปฏิเสธการให้สินเชื่อใครสักคน แต่ถ้าการตัดสินใจนั้นมาจาก AI ที่เป็นกล่องดำ พวกเขาก็ไม่สามารถให้คำอธิบายได้ ซึ่งนั่นอาจจะหมายความว่าการใช้ AI แบบนี้ผิดกฎหมายไปเลยก็ได้นะครับ พอเราเข้าใจข้อจำกัดทางเทคนิคพวกนี้แล้ว เราจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นครับว่า มันส่งผลกระทบต่อชีวิตและสังคมของเราในวงกว้างได้ยังไงบ้าง โห พอพูดถึงเรื่องจริยธรรมนี่ความเสี่ยงมันมาทุกทิศทุกทางเลยครับ ตั้งแต่การที่ AI สามารถสร้างข่าวปลอมหรือวิดีโอ Deepfake ที่เนียนซะจนแยกไม่ออกเพื่อใช้หลอกลวง ไปจนถึงคำถามใหญ่ ๆ เรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูล และปัญหาลิขสิทธิ์ที่ทุกวันนี้ก็ยังเถียงกันไม่จบเลยครับ แต่แน่นอนครับว่าความกังวลที่ใหญ่ที่สุดของหลาย ๆ คนก็คือเรื่องงานนี่แหละครับ มันมีการคาดการณ์ตัวเลขออกมาที่ฟังแล้วก็ใจหายเหมือนกัน คือตำแหน่งงานมากถึง 85 ล้านตำแหน่ง อาจจะหายไปเพราะระบบอัตโนมัติภายในปี 2025 นี้เลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ เหรียญมันมีสองด้านเสมอ ในขณะที่มีงานหายไป ก็มีอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือมีการคาดการณ์ว่าในช่วงเวลาเดียวกัน จะมีตำแหน่งงานรูปแบบใหม่เกิดขึ้นมาแทน มากถึง 97 ล้านตำแหน่ง เยอะกว่าที่หายไปอีก นี่อาจจะบอกเราว่ามันไม่ใช่จุดจบของการทำงาน แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของตลาดแรงงาน ที่เราทุกคนต้องปรับตัวตามให้ทันครับ และเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ มีอีกปัจจัยสำคัญที่เราอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือต้นทุนที่มันมหาศาลมาก ๆ ที่ต้องใช้ในการสร้างและขับเคลื่อนเทคโนโลยี AI ครับ การพัฒนา AI เนี่ยมันแพงอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เงินลงทุนก้อนแรกนะ แต่ยังรวมถึงค่าฮาร์ดแวร์ประมวลผลประสิทธิภาพสูง ค่าใช้จ่ายมหาศาลตอนที่ฝึกฝนโมเดล และพอฝึกเสร็จแล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายต่อเนื่องในการดูแลรักษาระบบอีก คือเป็นค่าใช้จ่ายที่วิ่งตลอดเวลาเลยครับ พอได้เห็นข้อจำกัดมากมายขนาดนี้แล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วตกลงเราควรมอง AI ในฐานะอะไรกันแน่ล่ะ มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ นั่นคือปัญญาประดิษฐ์เสริม หรือ augmented intelligence นี่การพลิกมุมมองไปเลยครับ คือแทนที่จะมองว่า AI จะมาแทนที่มนุษย์ ให้เรามองว่ามันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ที่จะเข้ามาเสริมศักยภาพของเรา ช่วยให้เราทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การตัดสินใจที่ซับซ้อน หรือความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์เราทำได้ดีที่สุด ได้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ สุดท้ายนี้ บางทีคำถามที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ใช่ว่า AI จะทำอะไรได้บ้าง แต่อาจจะเป็นคำถามที่ว่า เราจะทำงานร่วมกับ AI ยังไง เพื่อดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของทั้งมนุษย์ และเทคโนโลยีออกมา และช่วยกันสร้างอนาคตในแบบที่เราอยากเห็นร่วมกัน